สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงโมเตอร์ช่องที่พาทุกคนไปพบกับโลกของยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรถถังยานเกราะหรือเทคโนโลยีอาวุธลูอนาคตที่กำลังเปลี่ยนแปลงสมรภูมิในศตวรรษที่21และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดยานเกราะโจมตีของกองทัพไทยแห่งอนาคต ปี2026นั่นคือ Thailand Attack แท้งเดอะกาะไดอัมยานรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนพลังเทคโนโลยีและความภาคภูมิใจของชาติไทยอย่างแท้จริงเดอะกาะไดอัมคือรถถังโจมตีหลักที่ผสมผสานร,ระหว่างความแข็งแกร่งของเกราะหนักและความคล่องตัวสูงในระดับยานกราะล้อย,ยุคใหม่ ตัวรถได้รับการพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านยุโทโธปกรณ์จากหลายประเทศเพื่อสร้างแพลตฟอร์มรถถังที่เหมาะสมกับภูมิประเทศแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยจุดเด่นของกาดาอัมคือโครงสร้างที่ใช้วัสดุค,คอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนแรงกระแทกได้มหาศาล ลดน้ำหนักรวมของตัวรถลงได้มากกว่า20%เมื่อเทียบกับรถถังรุ่นเก่าทำให้มีความคล่องตัวสูงและประหยัดพลังงาน ในด้านพละกกำลังกระดายน้ำใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดกำลังสูงถึง1,800แรงม้าสามารถเร่งจากศูนถึง60กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง6วินาทีและมีความเร็วสูงสุดบนถนนที่ราบถึง85กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในการปฏิบัติการภาคสนามบนภูมิประเทศครุขระหรือพื้นที่ลาดชันระบบช่วงล่างแบบอัจฉริยะจะปรับระดับตามแรงกดของพื้นอัตโนมัติ ช่วยให้การเคลื่อนที่ของรถมีเสถียรภาพสูงและสามารถผ่านอุปสรรคได้หลากหลายทั้งโคลนหินและหลุมดินขนาดใหญ่ระบบอาวุธหลักของกาดายอัามคือปืนใหญ่ขนาด130มิลลิเมตรรุ่นใหม่ที่ใช้กระสุนพลังเจาะกระสูงและกระสุนระเบิดแรงดันสูง สามารถยิงได้แม่นยำในระยะไกลกว่า5กิโลเมตรพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อกับกล้องตรวจจับอินฟราเรดและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติทำให้กระไดอัมสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด12.7ม mm, มและระบบปล่อยโดรนลาดระเวณจากท้ายรถเพื่อเพิ่มศักยภาพในการสอดแนมสนามรบ ในส่วนของระบบป้องกันกระไดอัมมาพร้อมกรอบแบบ Reactive Armor Generation ใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อแรงระเบิดจากหัวรบจอบเกราะได้ทันทีโดยการกระจายแรงและปลดปล่อยแรงสั่นสะเทือนสวนกลับไปยังจุดชนระบบนี้ช่วยลดความเสียหายได้มากกว่า60%จากการโจมตีโดยตรงจากจรวดต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Protection System ที่ใช้เรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธที่กำลังเข้ามาและยิงสกัดได้ก่อนจะถึงตัวรถเพิ่มระดับความปลอดภัยให้กับลูกเรือได้อย่างมหาศาลลูกเรือของกาดายัมมีจำนวน3นายประกอบด้วยผู้บังคับการรถพลยิงและพลขับภายในห้องควบคุมออกแบบให้มีระบบดิจิทัลครบวงจร หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบทั้งหมดของรถได้ในจอเดียวมีระบบตรวจจับชีพจรของลูกเรือระบบครองอากาศสำหรับการรบในพื้นที่ปนเปื้อนและบาะที่นั่งที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ถึง70%เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากแรงสั่นสะเทือนขณนะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเทคโนโลยีการสื่อสารของกาไดอัมก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่โดดเด่น เพราะใช้ระบบสื่อสารเข้ารหัสแบบควอนตัมเอ t นทริเทสที่สามารถป้องกันการดักฟังได้แทบสมบูรณ์แบบและมีระบบ AI คอยช่วยประเมินสถานการณ์ในสนามรบแบบเรียลไทม์วิเคราะห์ตำแหน่งค่าศึดเส้นทางหลบหนีและโอกาสในการโจมตีที่ดีที่สุด AI จะส่งข้อมูลเหล่านี้ขึ้นหน้าจอผู้บังคับการในทันทีเพื่อให้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้านดีไซน์ภายนอกกระไดอัํมีเส้นสายที่เฉียบคมและทันสมัยมากรูปทรงได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์นักล่าในตำนานของไทยผสมผสานความสง่างามกับความดุดนันตัวรถเคลือบด้วยสารกันรังสีและเคลือบสีพรางที่สามารถเปลี่ยนเฉด